รู้ไหมครับ เวลาเราเปิดแอปลงทุนเนี่ย และเห็นหุ้นต่างประเทศแบบ Apple Tesla เขียวๆบวกเยอะๆนี่ โอ้โห มันชื่นใจนะ แต่เดี๋ยวก่อนครับ ไอ้ตัวเลขกำไรที่เราเห็นกันเนี่ยมันเป็นแค่กำไรขั้นต้นนะครับ ยังไม่ใช่เงินจริง ๆ ที่จะเข้ากระเป๋าเรา เพราะมันมีเรื่องสำคัญซ่อนอยู่ คือเรื่องภาษีไงครับ ถ้าเราไม่เข้าใจตรงนี้ดีพอเนี่ยกำไรที่หามาอาจจะหายไปไม่รู้ตัวเลย วันนี้เราเลยจะมาคุยกันเรื่องนี้ให้ชัดๆ ไปเลยครับ จากข้อมูลในคู่มือภาษีหุ้นต่างประเทศกับโน้ตที่สรุปมา จะได้เห็นภาพรวมว่า เอ๊ะ เงินได้มันมาจากไหน แล้วเราจะจัดการภาษียังไงให้ถูกวิธี
ใช่เลยค่ะ เดี๋ยวนี้ลงทุนต่างประเทศมันง่ายมากนะคะ แบบว่าปลายนิ้วคลิกๆก็ซื้อได้แล้ว แต่เรื่องภาษีนี่แหละค่ะ ที่ยังไงก็ยังมีความซับซ้อนอยู่ การทำความเข้าใจให้ดีๆ เนี่ย ก็เหมือนเราปิดความเสี่ยงไปอย่างหนึ่งนะคะ แล้วก็ช่วยให้เรารักษาผลตอบแทนจริง ๆ ของเราไว้ได้
งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ อย่างแรกเลยต้องแยกให้ออกก่อนว่าไอ้เงินที่เราได้จากหุ้นต่างประเทศเนี่ยมันมีกี่แบบแล้วมันเสียภาษีต่างกันยังไงบ้างครับ
หลักๆ เลยนะคะ มีอยู่ 3 ประเภทค่ะ ที่ต้องทำความเข้าใจดีๆ 1 คือเงินปันผลหรือ dividend อันนี้ก็เหมือนเงินแบ่งกำไรที่บริษัทเขาจ่ายให้เราผู้ถือหุ้นนะคะ ทีนี้สมมติเราได้ปันผลจากหุ้น Apple ที่อเมริกาใช่ไหมคะ ประเทศต้นทางคือสหรัฐเนี่ย เขาจะหักภาษีไว้ส่วนหนึ่งก่อนเลย ก่อนส่งเงินให้เรา ภาษีตัวนี้เรียกว่า withholding tax หรือภาษีหักหน้าที่จ่ายค่ะ
อ๋อ หักไปก่อนเลยตั้งแต่ที่นู่น
ใช่ค่ะ ส่วนประเภทที่ 2 คือกำไรจากการขายหุ้น หรือ capital gain อันนี้คือส่วนต่างราคาตอนเราขายได้แพงกว่าตอนซื้อมา จุดนี้สำคัญมากนะคะ เพราะมันต่างจากหุ้นไทยเลย คือกำไรส่วนนี้ของหุ้นต่างประเทศเนี่ยไม่ได้รับการยกเว้นภาษีในไทยนะคะ ต้องเอามาคำนวณภาษีด้วย
อ๋อ ตรง Capital Gain นี่น่าสนใจมากครับ เพราะส่วนใหญ่เราจะชินว่าขายหุ้นไทยกำไรไม่ต้องเสียภาษี แล้วเวลาคิดต้นทุนนี่คือต้องรวมค่าธรรมเนียมตอนซื้อเข้าไปด้วยถูกไหมครับ
ถูกต้องค่ะ ต้องรวมค่าคอมมิชชั่นตอนซื้อเป็นต้นทุนเสมอ จะได้รู้กำไรจริง ๆ ส่วนประเภทสุดท้ายนะคะ คือกำไรจากอัตราแลกเปลี่ยน หรือ FX gain ตัวนี้อาจจะดูซับซ้อนนิดนึง มันคือกำไรหรือขาดทุนที่เกิดจากค่าเงินบาทเทียบกับเงินต่างประเทศตอนเราแลกเงินกลับไทยนะคะ สมมุติง่าย ๆนะคะ เราลงทุนไป 1,000 ดอลลาร์ ตอนนั้นบาทละ 33 บาท ก็คือใช้เงิน 33,000 บาท พอขายหุ้นได้กำไรเป็น 1,200 ดอลลาร์ แล้วตอนแลกกลับไทยเนี่ย ค่าเงินบาทอ่อนเป็น 35 บาทต่อดอลลาร์ เราจะได้เงินคืนมา 42,000 บาท ส่วนต่าง 9,000 บาทนี่แหละค่ะ คือกำไรทั้งหมดที่ต้องเอามาคิดภาษี ซึ่งมันมาจากทั้งราคาหุ้นที่ขึ้น แล้วก็ค่าเงินบาทที่อ่อนลงด้วยค่ะ
เข้าใจแล้วครับผม เท่ากับว่ากำไรมันมาจากสองทางเลย ทั้งตัวหุ้นเองแล้วก็ค่าเงินด้วย พอเรารู้แล้วว่ารายได้มีกี่แบบคำถามต่อมาคือ แล้วไอ้เส้นทางภาษีเนี่ย มันต้องผ่านด่านไหนบ้างครับ
มี 2 ด่านหลักๆ เลยค่ะ ด่านแรกคือด่านต่างประเทศหรือ withholding tax อย่างที่เล่าไปตอนเงินปันผลนะคะ ที่สหรัฐปกติเขาจะหัก 30%เลย แต่ถ้าเรายื่นเอกสารสำคัญตัวหนึ่งชื่อว่า W8BEN ให้โบรกเกอร์ที่เราใช้เนี่ย อัตราภาษีตรงนี้จะลดเหลือแค่ 15%ค่ะ อันนี้เป็นสิทธิ์ตามอนุสัญญาภาษีซ้อนหรือ DTA ที่ไทยทำกับหลาย ๆ ประเทศไว้ เพื่อไม่ให้เราเสียภาษีซ้ำซ้อนกันมากไปค่ะ
โอ้โห แสดงว่าถ้าไม่ยื่น W8BEN นี่คือเสียภาษีปันผลไปฟรีๆเกือบเท่าตัวเลยสิครับเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะสำคัญมาก ๆ เลย ส่วนด่านที่ 2 คือด่านประเทศไทยค่ะ อันนี้เป็นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา อันนี้เป็นหน้าที่เราโดยตรงเลยค่ะกำไรทั้งหมดที่เราได้ทั้ง Capital Gain และ FX Gain เนี่ย ถือเป็นเงินได้พึงประเมิน เราต้องเอามารวมกับรายได้อื่น ๆ ของเรา เช่นเงินเดือน แล้วก็ยื่นแบบภงด90 ตอนต้นปีถัดไป เพื่อเสียภาษีตามอัตราก้าวหน้า 5%ถึง 35%นะคะ ระบบนี้เขาเรียกว่าการประเมินตนเองหรือ self assessment คือเราต้องคำนวณเองยื่นเอง มีเงื่อนไขสำคัญข้อหนึ่งนะคะ คือกำไรนั้นจะถูกนำมาคำนวณภาษี ก็ต่อเมื่อเรานำเงินได้นั้นกลับเข้ามาในไทย ในปีภาษีเดียวกันกับปีที่เราได้รับกำไรมาค่ะ
โห ฟังดูมีรายละเอียดเยอะเหมือนกันนะครับ แล้วทีนี้เราจะมีวิธีจัดการเรื่องพวกนี้ยังไงให้มันง่ายขึ้น หรือว่าช่วยให้ประหยัดภาษีลงได้บ้างไหมครับ
มีกลยุทธ์ที่ช่วยได้ค่ะ อย่างแรกเลยคือใช้สิทธิ์เครดิตภาษีค่ะจำภาษีปันผล 15%ที่เราโดนหักไปในที่อเมริกาได้ไหมคะ หลังจากยื่น W8BEN แล้ว เราสามารถนำหลักฐานการเสียภาษีตรงนั้น มาใช้หักลบ หรือเครดิตออกจากภาษีที่เราต้องจ่ายในไทยได้ ตามจำนวนที่เสียไปจริง แต่ไม่เกินอัตราภาษีในไทยนะคะ ช่วยลดการจ่ายซ้ำซ้อนได้เยอะเลย
อ๋อ เอาที่เสียไปแล้วมาหักลบได้
ใช่ค่ะ และอีกอย่างที่สำคัญมาก ๆ เลยคือ การบันทึกข้อมูลค่ะ ต้องทำสมุดบัญชีการลงทุนของตัวเองเลย จดให้ละเอียดนะคะ ชื่อหุ้น วันที่ ราคา จำนวนที่ซื้อขาย ค่าธรรมเนียม อัตราแลกเปลี่ยนณวันต่างๆ รายละเอียดปันผล ภาษีที่โดนหักไป ข้อมูลพวกนี้สำคัญมากค่ะ เป็นหลักฐานไว้ยื่นภาษี แล้วก็ใช้สิทธิ์เครดิตภาษีด้วย
การจดบันทึกนี่ดูจะเป็นหัวใจสำคัญเลยนะครับเนี่ย แล้วมีข้อควรระวังอะไรเป็นพิเศษไหมครับ ที่นักลงทุนอาจจะพลาดกันบ่อย
บางคนอาจจะคิดว่า เอ๊ะ ไม่รู้กฎหมายไม่เป็นไรหรอก แต่เรื่องภาษีเนี่ย ถ้าไม่ยื่นหรือยื่นไม่ถูกมีความเสี่ยงเจอเบี้ยปรับเงินเพิ่มย้อนหลังได้นะคะ อาจจะสูงถึง 1.5%ต่อเดือนเลย
ๆ โหดเหมือนกันนะครับเนี่ย
ค่ะ แล้วก็อีกความเชื่อผิดๆคือรัฐไม่รู้หรอก อันนี้ต้องระวังเลยค่ะ เพราะเดี๋ยวนี้มีระบบ CRS หรือ Common Reporting Standard เป็นมาตรฐานแลกเปลี่ยนข้อมูลบัญชีการเงินระหว่างประเทศค่ะทำให้กรมสรรพากรไทยมีโอกาสได้รับข้อมูลการลงทุนในต่างประเทศของเราได้ง่ายกว่าแต่ก่อนเยอะเลย
อ้าวแสดงว่าการโอนเงินข้ามประเทศนี่ มันก็ไม่ได้เป็นความลับอีกต่อไปแล้วสิครับ
ใช่ค่ะ โอกาสที่ข้อมูลจะถูกส่งถึงสรรพากรไทยมีสูงขึ้นเรื่อย ๆ เลยค่ะ อีกข้อที่ควรระวังคือการใช้โบรกเกอร์ต่างประเทศบางรายค่ะ อาจจะดีเรื่องค่าธรรมเนียมถูก แต่บางทีการขอเอกสาร เช่นหลักฐานหักหน้าที่จ่าย หรือเอกสารยืนยันต้นทุนอาจจะยากกว่าโบรกเกอร์ในไทย ถ้าเราไม่มีหลักฐานพิสูจน์ต้นทุนเนี่ย อาจจะเสี่ยงโดนประเมินภาษีจากยอดขายทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ใช่แค่กำไร ซึ่งจะทำให้เสียภาษีเยอะกว่าที่ควรมากๆค่ะ สรุปก็คือกำไรเขียวๆที่เราเห็นในแอปตอนแรกนะคะ มันเป็นแค่กำไรขั้นต้นนะคะ ยังไม่ใช่เงินที่จะเข้ากระเป๋าเราจริง ๆคำถามสำคัญที่อยากจะฝากไว้ให้คิดกันก็คือ วันนี้เราได้สร้างเกราะป้องกันทางภาษีที่แข็งแรงพอ ที่จะปกป้องกำไรสุทธิซึ่งเป็นเงินของเราจริง ๆ แล้วหรือยังคะ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ ถ้าเปรียบเทียบง่าย ๆ นะครับ การลงทุนหุ้นต่างประเทศเนี่ย ก็เหมือนขับรถซูเปอร์คาร์เลย มันพาเราไปถึงเป้าหมายได้เร็ว ตื่นเต้น แต่ความรู้เรื่องภาษีนี่แหละครับ คือทักษะการควบคุมรถ การวางแผนเส้นทางที่ดี การวางแผนภาษีเนี่ยไม่ใช่เรื่องน่ากลัวหรือภาระอะไรเลยนะครับ แต่มันคือส่วนหนึ่งของกลยุทธ์ ที่จะทำให้เราขับเคลื่อนพอร์ตไปสู่ชัยชนะระยะยาวได้อย่างปลอดภัย สง่างาม และก็มั่นใจได้ว่ากำไรที่ได้มาจะไม่หายไปไหน เพราะถ้าไม่รู้กำไรอาจเหลือไม่เท่าที่คิดนะครับ